สบายดี สวัสดีพี่ FC ทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็พบกับช่องของดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน วันนี้ทุกคนน้องดรีมสิพาพี่ FC ทุกคนนะคะ ไปเบิ่งสวนสับปะรดนะคะทุกคน หรือว่าสิว่าเป็นภาษาลาวแม่นหมากนัดเนาะทุกคน สุดแล้วน้องดรีมกับน้องด้าไป มันออกหมากเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งว่าตอนนี้แบบมันสุกแล้วบ่ ถ้าสุกก็สิเอากลับมาเฮือนเนาะ แต่น้องดรีมบ่ได้เอาหยังไปใส่เลย โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนว่าสุกหรือบ่สุก ถ้าสุกหน่วยแล้วก็สิเอากลับมาเนาะ น้องดรีมก็หาแต่เลิกโรงเรียนมา เดี๋ยวสิไปเอา เอ้ย บ่แม่นสิไปเอา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมากนัด ถ้าสุกค่อยเอามาเนาะ บ่ได้ไปโดนเติบแล้ว น่าจะสุกแล้วแหละ เดี๋ยวเดินทางไปกันพร้อมกันเลย น้องด้ายังบ่ได้กลับมาเนาะ น้องดรีมกลับมาก่อน ก็เลยว่าได้ไปคนเดียว ไป ท้องฟ้างามๆ <laughs> แดดฮ้อน วันนี้แดดร้อนมาก <laughs> งัวอยู่เป็นจุด จุดนั้น จุดพุ้น ไป แดดร้อนมากเลยค่ะ น้องดรีมกลับมาก่อน น้องด้า น้องดรีมกลับมานำพ่อก่อนเนาะ น้องด้าคาซ้อมกลอง ก็เลยยังบ่ได้กลับมาเทื่อ ซ้อมกลองไว้มื้ออื่นบ่ น่าจะมื้ออื่นนี่แหละเนาะ นี่ ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดแล้ว นี่ เฮ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงหยังวะ เสียงหยังบ่ฮู้เมื่อกี้ <laughs> น่าจะมีตัวหนู เฮ้ย เสียงหยังวะ เสียงหยังก็อย่าทุกคน โอเค ทุกคน เดี๋ยวตัดไปตอนใกล้สิฮอดสวนบักนัดเลยเนาะ แทน ตอนนี้ฮอดแล้ว ว้าว อุ้ย แถวนี้เย็น ลมเย็นสบาย เดี๋ยวน้องดรีมจะเข้าไปก่อน ชิบ นี่ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะคะทุกคน รู้สึกว่าต้นกล้วยแบบเหี่ยวแห้งแบบ เฮ้ย เหลืองหมดเลย ใบไม้แบบใบกล้วยใบหยังเหี่ยวหมดเลย ตอนนี้ยังบ่เห็นหมากนัดเทื่อเนาะ เพราะว่ามีหญ้าหยังปกคลุม เหลียวยังบ่เห็น เหลียวไปยังบ่เห็น ฮ้อน เดินทาง อุ้ย สิบ่มีหนูอีหยังมากินบ่เนาะ หมากนัดนี่เนาะ เฮ้ย อ้าว ตัวนี้มันหายไปไสวะ <laughs> มันหายไปใส นี่หมากนัด อุ้ย ตัวนี้ใกล้สิสุกแล้ว นี่เหลืองๆ เหลืองๆ อยู่หัว อ้าย สมพอ พอแล้วว่าถ้ามันบ่มียอดแล้วมันแบบสีบ่ใหญ่ ตัวนี้ อุ้ย หน่วยงามเว้ยตัวนี้น่ะ แล้วให้มันสุกก่อน ตัวนี้ก็ยังบ่สุก มีหน่วยสุกอยู่บ่เนาะ โอ้ย แถวนี้คือหายไปใสหมดวะ อุ้ย หน่วยนี้ตาย นี่มีโตหยังมากิน นี่ถิ่มไว้แต่กาบอันนี้ พุ้นนะ ตัวหนูมาเจาะ โอ้โห หมากนัด เฮ้ย ตัวนี้เป็นอยู่นี่ เอ้ย ตัวนี้แบบสีสวยมาก นี่มันแบบสีเหลืองนี่ เดี๋ยวเอาหยังมาปกให้มัน เพื่อบ่ให้งัวเห็นเนาะ มันใกล้สิสุกแล้วตัวนี้ทุกคน นี่เหลืองๆ แล้วก็ยังเขียวเลยเนาะ ตัวนี้บ่เป็น เพราะว่าตัวงัวมัน เอ้ย เป็น เฮ้ย ตอนแรกก็คิดว่าบ่เป็น นี่ หน่วยยังเล็กอยู่เลย เดี๋ยวถ้ามันโตก่อนนะคะ เดี๋ยวสิเลาะเบิ่งเนาะ ถ้ามีหน่วยใดสุกก็สิเอากลับเนาะ แต่มันมีแต่หน่วยเหิมส่วนหลาย เอ้ย บ่แม่นหน่วยเหิม มันแบบสุก สุกได้หน่อยหนึ่งน่ะ สุกแต่แถวหัวแถวหยัง ยัง อุ้ย ตัวนี้ นี่ นี่ นี่ทุกคน ตัวนี้ก็เหลืองประมาณนี้ เหลืองแดดบ่เนาะ แดดบ่ฮ้อนซะ <laughs> สุกบ่แม่นสุกย้อนหยังใดซะ สุกย้อนแดด แดดฮ้อนอีหลีนะคะ นี่ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นตาเอาเมือบ่ มันเหลืองแต่บ่อนนี่ ทางหลังยังเขียว ไปอีกสองสามมื้อก่อนเนาะ นี่ตัวนั้นก็คือกัน อุ้ย ตัวนี้ถืกกัดอีกแล้วนี่ ว้า ทุกคน แมงเป็นหลายๆ แหละ มันน่าจะแม่นตัวหนูตัวหยังมากัด บิดออกเลยบ่วะ ตัวนั้นหาแต่ออกนี่ อันนี้ยังน้อยจิ๋วๆ อยู่เลย ตัวนั้นก็คือกัน นี่ ตัวนี้ก็ยัง โอ้ย จุ่มนี่น้อยหมดเลย นี่ ตัวนี้ยังน้อยๆ อยู่ นี่ ตัวนี้ก็ยังน้อยๆ อยู่ ว้าว เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งต้นอื่นเนาะ เฮ้ย ทุกคน แถวนี้น่ะ มันแบบ มันถูกแมงกินหมดเลย พุ้นน่ะ ตัวนั้นถืกบ่ หรือว่าดินบ่งามวะ มันค่อย เอ้ย มันบ่เกี่ยวกับดิน น่าจะมีตัวหยังมากัด ตัวนี้บ่เป็นเนาะ ออก เฮ้ย ตัวนี้ก็ตั๊กแตนบ่ ฮะ ตั๊กแตนมากินวะ ตัวนี้วะ ตัวนี้มากินใช่ไหม น่าจะไม่ใช่ เอ้ย เอาไปละ เออ นี่ ทุกคน บิดออก ถิ่ม นี่ ตัวนี้ก็ เฮ้ย หน่วยน้อยคือว่าสุกละ น้องดรีมว่า น้องดรีมว่ามันไม่ใช่แล้ว มันน่าจะสุกเพราะแดด เพราะว่าแดดร้อนมาก แบบหน่วยส่ำกำปั้น สุกละ ฮะ นี่ ว้าว น่าจะได้กินเร็วๆ นี้นะคะ นี่หน่วยนี้ก็ แดดร้อนมากเลยค่ะ นี่ ตัวนี้ก็ อุ้ย สองหน่วยอยู่ใกล้กันเลย นี่ อุ้ย เขียวงามขนาด แต่ยังบ่สุก อันนี้ก็ยังบ่สุก แต่ถูกแมงเจาะไปแล้วครับ โอ้โห กว่าสิสุกน้องดรีมว่า หน่วยนี้บ่ได้กินแน่นอน เพราะว่าแมงกินปะ ฮ้อน นี่หน่วยนี้ ดิบอยู่ ตัวนั้นล้มเลย ฮ้อน นี่ ลมพัดเย็น ตัวนี้ไข่ อุ้ย ตัวนี้เหี่ยว อันนี้เหลืองอยู่ ทางนี้ยังเขียว เป่าอีกก่อน ตัวนั้นก็อยู่แบบนั้นเลย นี่ พอแล้วก็บ่ได้ปลูกหลายสมัยน้อยนี่ ปลูกไปสุดหั้น แล้วก็โอ่งไปบ่อนหั้นนี่ ฮอดแต่บ่อนนั้นซื่อ บ่ได้ปลูกจ๋ำได๋ <laughs> ปลูกแต่อันฮอดต้นนั้น ต้นกล้วยตัวนั้นนะ โอเค นี่ไปนะฮะ นะทุกคน นี่ ตัวนี้ก็ อุ้ย ออกสองแหนง สองแหนงออกนำกัน แต่หน่วยหนึ่ง มีแต่หน่วยเดียวออก อุ้ย เท่าพุ้นนะ นี่ อุ้ย งามอยู่หน่วยนี้นะ แต่มันยังไม่สุก มันมีแต่อันสุกแถวนั้น อุ้ย ตัวนี้ถืกกิน ถืกตัวหนูตัวหยังว่ามากัดนี่ โอ้โห เป็นฮู หน่วยนี้ก็อารมณ์ป้อมเป็นกลมๆ อยู่ เฮ้ย หน่วยปีนี้แบบตะมุตะมิขนาด ตัวนี้ก็ถืกกัดนี่ ทางเทิง ทางลุ่มยังเขียวแฉะอยู่ ร้อนมากทุกคน นี่หน่วยที่อยู่ฮ่มแบบ โอ้ย สวย หน่วยนี้สวยมาก นี่ หน่วยนั้นก็ โอ้โห อันนี้มาอยู่บ่อนฮ่ม หน่วยนี้บ่งาม ทุกคน หน่วย อันน้องดรีมสังเกตว่า ตอนงัวมากินบ่ มันกินอยู่ยอดนี่นะ ก็เลยเฮ็ดให้อันหมากเนาะ มันบ่ใหญ่ มันบ่ใหญ่แล้วแบบ มันก็ถืกตัวหยังเจาะตัวหยังกิน แล้วก็มันก็สุกก็แบบนี้ นี่น้อยก็ยังเหลืองๆ แต่แถวนี้ยังเขียวอยู่ ยังบ่เป็นตากินเทื่อ พอแล้วปลูกต้นหมากม่วง แล้วต้นหมากม่วง แล้วก็ต้นหมากม่วง หมากม่วง <laughs> ปลูกต้นไม้เพื่อให้บางทีอนาคตเนาะ มันอาจจะเป็นหมากแล้วก็จะกิน เฮ้ย ตัวนี้ຖືກປົກอยู่ เอาออกให้ซะ โอเคทุกคน นี่ก็รวมๆ อุ้ย ตัวนี้น่ะ เอ้ย เอาตัวนี้กลับ เฮ้ย เฮ้ย หน่วยน้อย หน่วยน้อยน่ะ เดี๋ยว อย่าเซอร์ไพรส์ไว้ อย่าเซอร์ไพรส์ได้ว่าทางหลังแบบถืกตัวเจาะ เดี๋ยวจะบิด โอ้โห หน่วย ถืกแมงเจาะอีกละ นี่แมงเจาะ แมงเจาะ ฮ่า ทุกคน สรุปว่านี่ ได้มาหน่วยเดียว หน่วยแบบก็เอาเหลือง แต่มันถืกแมงเจาะ นี่ นี่ <laughs> วันนี้น้องดรีมก็จะกลับเฮือนแล้วทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมื้อหน้า เอ้ย อุ้ย หูอยู่ เดี๋ยวถ้ามันหน่วยดีๆ สุกเนาะ น้องดรีมจะเอาไปเฮ็ดคลิปปอกกินนะคะ แต่ตอนนี้แบบหน่วยแบบมันขี้ร้ายแล้วค่ะ แต่หน่วยเดียวมันเนาะ น้องดรีมก็พาเบิ่งมื้อนี้เนาะ โอเคทุกคน โอเคนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้น้องดรีมก็สิขอตัวลาไปก่อน จบคลิปนี้ฝากพี่ FC ทุกคนเบิ่งโฆษณาน้องดรีมน้องด้าด้วยนะคะ จบคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจน้องดรีมน้องด้าเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องน้องดรีมน้องด้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีพี่ FC ทุกคนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ นี่ได้หมากนัดมาหน่วยหนึ่ง <laughs> หน่วยก็หน่วยงามๆ นี่มีบ่อนกินอีก ฮ่า อุ้ย ฟ้าลมเย็นตอนเนี้ย บ๊ายบาย